สวัสดีครับเพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องทุกๆท่านครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านครับนำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อปูนเพชร หรือบางท่านเรียกว่าเนื้องาช้าง หรือเนื้อชามกระเบื้องนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆ นักนิยมสะสมพระเครื่อง ทุกๆท่านได้รับชมกันครับ ครับเราจะสังเกต องค์พระนะครับจะมีรอยยุบ รอยย่น รอยปิแยก เป็น ธรรมชาติ ของความเก่าที่ถึงยุคนะครับ เนื้อพระองค์นี้ครับ เป็นลักษณะเนื้อปูนเพชร ซึ่งเป็นปูนชนิดหนึ่งครับที่ทำด้วยปูนขาว ผสมทรายละเอียด ผสมน้ำกาวหนัง และน้ำเชื้อน้ำตาล เพื่อใช้ปั้นเป็น ขึ้นรูปนะครับ ซึ่งในสมัยโบราณครับปูนเพชรเป็นวัสดุ ที่นำมาสร้างศิลปะประติมากรรม ซึ่งมีแพร่หลาย ในสมัยยุคของสุโขทัยนะครับ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง ในปีพุทธศักราช 2411 พระคุณเจ้าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านมีดำริให้สร้าง พระสมเด็จจำนวน 84,000 องค์ มีการนำปูนเปลือกหอยมาเป็นมวลสารตั้งต้นในการสร้าง แต่ในขณะนั้น มีการสร้างพระจำนวนมาก ปูนเปลือกหอยก็คงไม่น่าจะเพียงพอ ในการทำพระสมเด็จในครั้งนั้นนะครับ ก็เลยนำปูนขาวนะครับผสมทรายละเอียด ผสมน้ำกาวหนัง และน้ำเชื้อน้ำตาล นะครับทำ วัสดุที่ใช้ในการ สร้างพระสมเด็จให้เกิดปริมาณมากเพียงพอ ตามวัตถุประสงค์ในการสร้าง พระสมเด็จให้สำเร็จลุล่วง ดังปรากฏเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเพชร ในพระสมเด็จองค์นี้ครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม เนื้อปูนเพชรองค์นี้ครับ ขณะนี้นั้นในต่างประเทศ กำลังเช่าหาบูชากัน ในราคาที่สูงมากพอสมควรครับ แต่ในวงการเซียนพระบ้านเรานะครับยังตีพระชุดนี้เป็นพระสมเด็จนอกพิมพ์ แต่ก็ยังมีผู้เสาะหาเก็บกันอยู่ ใครมีอยู่ครับเห็นควรเก็บไว้ ของดีหายากครับ ส่วนมากพระชุดนี้จะตกอยู่กับเจ้านายชั้นสูงในสมัยก่อน และตกทอดมาถึงลูกหลานในปัจจุบัน ครับเรามาดูพุทธลักษณะขององค์พระกันนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ มีลักษณะทรงใหญ่ครับ เนื้อพระจะแก่ง คล้ายงาช้าง วรรณะจะมีสีขาวนวล พระพักตร์นะครับ เป็นลักษณะกลม โตคล้ายผลมะตูม มีพระเกศ เรียวเล็ก ทะลุซุ้มนะครับ จะพบ พระกันด้านซ้าย ขององค์พระชัดเจนด้านเดียวครับ วงแขนขององค์พระนะครับ ด้านซ้าย จะทิ้งดิ่งนะครับ ลงมาหักมุมที่ข้อศอก ด้านขวานั้นจะมีลักษณะโค้งเล็กน้อยครับ ซอกรักแร้ด้านซ้ายจะอยู่สูงกว่าด้านขวา เราจะพบ ชายจีวรนะครับ ที่บริเวณข้อศอกด้านซ้ายขององค์พระเชื่อมกับหัวเข่า ขององค์พระนะครับ เห็นเด่นชัดนะครับ เห็นฝ่าพระบาทชัดเจนครับ ตรงตามตำรา ครับ มีฐานสิงห์ ที่คมชัดนะครับคมเป็นขบขวานฐานสิงห์ครับ และจุดสำคัญครับฐานชั้นสุดท้ายฐานชุกชีชั้นล่างสุด เราจะพบ ร่องน้ำบริเวณกลางฐานครับ ปลายฐานด้านขวาจะเฉียง 45 องศาครับเข้ามุมกับซุ้มครอบแก้ว ด้านซ้ายขององค์พระจะมีลักษณะการทิ้งตรงลงมาครับ เส้นซุ้มครอบแก้วครับจะเป็นลักษณะเส้นซุ้มหวายผ่าซีก มีความอวบใหญ่ มีรอยม้วนตัวเป็นมิตินะครับ การสังเกตอีก ขั้นตอนหนึ่งครับผนังขององค์พระ ด้านในซุ้มครอบแก้วนะครับ จะอยู่ต่ำกว่า ด้านนอกซุ้มครอบแก้วครับ พลิกตะแคงสังเกตให้ดีครับเราจะพบความแตกต่างเป็นมิติ ให้เราเห็นครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังเรียบ นะครับเราพบ ธรรมชาติความเก่ามีรอยปูตายมีรอยปิรอยแยกรูพุนปลายเข็ม บริเวณด้านหลังขององค์พระครับ ด้านข้างนะครับ เราจะพบรอยยุบบริเวณ ด้านข้างขององค์พระ นะครับมีรอยธรรมชาติของความเก่ามีรอยเคลื่อนตัวของเม็ดมวลสาร เป็น ลักษณะธรรมชาติที่ เป็นความเก่าได้อายุการสร้างขององค์พระครับและมีการหลุดร่อนของเม็ดมวลสารต่างๆ ก็เป็น พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่อีกพิมพ์หนึ่งครับที่ มีความสมบูรณ์เป็นธรรมชาติ ครับสมกับ ที่ผ่านการสร้างมา150กว่าปี ครับช่วงต่อไป จะนำท่านพบกับการใช้กล้องขยายกำลังสูงครับ ส่องหาเนื้อหามวลสารขององค์พระว่าเราจะพบอะไรกันบ้างนะครับติดตามรับชมครับ ครับจุดแรกเรามาชม นะครับรอยเหี่ยวย่นบริเวณ ปลายพระเกศนะครับ แล้วก็บริเวณเส้นซุ้มนะฮะจะมีการ หดตัว ม้วนตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็มีรอยปริแยกให้เราเห็นธรรมชาติของความเก่าครับ นะฮะข้างๆพระเกศเราจะพบมี ผงทอง นะครับ ที่ เป็นส่วนผสมที่พระคุณเจ้าสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้ใช้เป็นส่วนผสมนะครับพระพักตร์จะมีฟิล์มบางๆครับนะฮะเป็นลักษณะของ ฟิล์มหรือแคนไซต์ที่ขึ้นบางๆบริเวณพระพักตร์นะครับ นะบริเวณหัวไหล่นะครับจะแสดง ความเก่าให้เราเห็นนะครับ นะมีเม็ดพระธาตุนะครับผงพุทธคุณ มีผงถ่าน นะครับ ให้เห็นนะฮะถึงส่วนผสมต่างๆนะครับบริเวณ มือทั้งสอง ข้างที่ประสานกันขององค์พระครับเราก็จะพบกรวดหินดินเขียวต่างๆนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นเศษพระสมเด็จเก่านะครับที่แตกหักที่พระคุณเจ้าได้นำมาผสม เป็นมวลสารนะครับ อันนี้เป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอครับซึ่งจะมีสีที่จางกว่าเศษพระสมเด็จเก่านะครับ ครับนี่ก็เป็นกลุ่มมวลสารนะครับนะ กรวดหินดินเขียวนะครับพระเศษพระกำแพงซุ้มกอหลากหลายครับใน เนื้อพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มเนื้อปูนเพชรองค์นี้ครับ ขุนนะพระบ้านก็ได้นำมาให้เพื่อนๆนักนิยมสะสมพระเครื่องได้ร่วมกันศึกษาพิจารณาเป็นแนวทางในการสะสมต่อไปนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ วันนี้ขุนนะพระบ้านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ